อันนี้เป็นรูปลาไหลอันนี้เป็นรูปลาไหลนะรูใหญ่ด้วยเดี๋ยวลองแย่แล้วรอเลยนะรอมาสักห้าทีสิบนาที เดี๋ยวมารอดูดิว่ามันจะติดไหมมันจะมีปลาไหลไหม แต่ฝั่งนี้รูเนี่ย รูนี่ก็รู อันนี้เริ่มกินแล้วครับกระดูสายนะ เมื่อกี้มันลงมาสองจุดแล้ว
เอากิ่งไม้ออกหน่อย
เอากันให้ มันลงไปสองจุดแล้วอะ
ลูกไปเลย
อืม
ดูเดี๋ยวก็ฝั่งนู้นปะ
ไม่ได้แดกเอาขึ้นเก็บกลับบ้าน อ๋อ เหยื่อไปแล้ว เราจะกินไปแล้วอะ มอย เหยื่อไปแล้วว่ะ อันนี้มาแก้ตัวใหม่นะครับมันเอาเหยื่อเราไป มันน่าจะมีตัว เดี๋ยวเราไปครับเพื่อมันจะกินไหม เฮ้ย เฮ้ยกินเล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 ย ดูซ้ายดูซ้าย มันแสดงว่าเรากินอยู่เลย เราก็นั่งรอตั้งนาน เหยื่อหมดเองมันรอกินอยู่เนี่ย นี่เขาเรียกว่ากินคามือครับกินคามือเลยทีเดียว มาดูที่ว่าไอ้รูเบ้อเริ่มเนี่ยจะตัวเล็กตัวใหญ่ จะได้ไหม หรือปูวะ ไอ้ห่า เราลองดึงขึ้นมาดูกัน มาถือดิ
อะไร
นี่ไว้นี่ไว้ เดี๋ยว
ดึงเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งดึงเดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่าง ไม่ใช่ปลาไหลถ้าปูน่าจะปล่อยไปแล้ว
นั่นดึงได้เลย
ไอ้จะไปปู ไอ้ปูปะ
แรงเยอะจังอะ
ตรงนี้ปูแล้วนะ แต่บอกว่าปู เดี๋ยวตื้อตื้อไป โอ้โหไอเวนเลย
เนี่ยนะเฝ้าตั้งนาน
เออไอเวน ปูโอ้โห กูก็ลุ้นไปเถอะ คิดว่าปลาไหล นี่หลักฐานแม่งแดกหมดเลย โอ้โห แล้วก็เฮ้ยมันสู้สู้อ่ะมันไม่ออกอ่ะเอาไหม
ไม่เอา
ทุบแม่งเลยโอ้โห เดี๋ยวก็ปูอยู่ตรงนั้น
เห็นรูปเห็นรูปเบลอเลยนะ
เออ ไม่หรอกเห็นรูฝั่งนี้มีไงรูมันเลื่อม
มัดไม้อย่างดีอะ
เออกลับบ้าน โอ้โห โอ้ยโอ้
หายข้องใจอะ
เออหายแล้ว ปูเล่นกูคนแล้ว